พี่อิมตลาดน้ำดอนหวายพอดีมีคนถามพี่อิมมาเยอะเลยว่า ทำไมพี่อิมขายบ้านพี่อิมพูดจากใจจริงก็คือเหตุผลนั้นเป็นหลักหนึ่งเรื่องแมวเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพี่เพราะว่าหนึ่งเราอุปการะใครมาแล้วเราต้องการทำให้ดีที่สุดเหมือนพี่อิมปลูกบ้าน พี่อิมเลือกวัสดุเองทั้งหมดตัดสินใจเองคนเดียวคือเพียงแต่ปรึกษากับแฟนแต่แฟนให้พี่เป็นคนตัดสินใจเพราะพี่เป็นคนค่อนข้างก่อนจะใช้อะไรพี่ศึกษากระเบื้องต้องเอ็กซ์ตร้าเท่านั้น เฉพาะหลังคากระเบื้องของพี่อิมน่ะหมดไปประมาณล้านกว่าบาท นะคะกระเบื้องแล้ว วัสดุพวกนี้พี่อิมจะใช้ไม้เป็นพวกไม้เต็ง อ่าอย่างดีเนี่ยแต่มีคนแอบถามว่าเตียงนอนให้ได้ไหม พี่อิมไม่ได้ให้นะเตียงอ่ะเพราะเตียงพี่อิมเป็นเตียงกระดานไม้แผ่นเดียว เนี่ยค่ะเป็นเตียงแบบ เดี๋ยวแม่ให้ดู เนี่ย คือจะเป็นไม้แผ่นเดียวไม้สักซึ่งตอนนี้มันหาไม่ได้แล้ว พอดีพี่อิมชอบมากเลยอันเนี้ยพี่อิมไปดูที่จตุจักรนะมีนะ หลังละห้าแสน นะคือเป็นไม้แบบนี้แต่พอดีพี่อิมรู้จักกับ อ่าพี่ที่พี่อิมเคารพนับถือเนี่ยพี่อิมก็ซื้อได้ในราคาที่ไม่ได้ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นไม้สักเลยเนี่ยเป็นไม้กระดานไม่กี่แผ่นเองเดี๋ยวพี่อิมยกให้ดูอ่าด้านนี้ คือมีคลิปมีคนขอว่าเตียงแถมได้ไหมพี่อิมเลยมาทำคลิปให้ดูว่าพี่อิมไม่ได้แถมนะเออและที่นอนพี่ เนี่ยกระดานดูกระดานหนูนะใช่กระดาน กระดานแผ่นนี้ลูกหนูต้องมาด้านนี้ นี่เห็นไหมคะเป็นกระดานแบบกระดานเนี่ยมีแค่ประมาณห้าแผ่นแผ่นใหญ่มากเลยแล้วก็ ที่นอนเนี่ย พอดีรู้จักกับลูกค้าคนหนึ่งเป็นเจ้าของยางพารานอนนอนดีมาก คือเขาทำส่งสลัมเบอร์แลนด์อะหลังละหกเจ็ดหมื่นเนี่ยเฉพาะที่นอนอันเนี้ยแต่พี่อะ พี่อะรู้จักกับเขาแล้วก็ คือทำมาให้พี่น้องใช่ไหมนอนนะตอนนี้นอนมาประมาณสิบสิบห้าปีแล้วที่นอนพี่ไม่เป็นไรเลย ที่นอนดีมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขาเขาทำส่งแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจแต่ของพี่ไม่มีแบรนด์พอรู้จักกันเขาก็ทำแบบมาให้พี่อิมซื้อมาสามหลังแต่พอที่นอนพี่อิมเนี่ยเกือบแสนห้า ที่นอนเปล่าๆเนี่ยนะ คือซื้อมาสามหลัง ที่นอนเขาเรียกเป็นหลังนะลูก ซื้อมาสามหลัง แล้วก็ มันนอนดีเนี่ยนอนไม่มีเป็นยางพาราแท้เลยแบบไม่เป็นไรเลยเนี่ย แล้วนอนสบายมาก สิบห้าปี ไม่อันนี้ไม่ได้ขายที่นอนนะเพียงบอกว่าเพียงจะบอกว่าจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้คือ พี่อิมเป็นคนซื้ออะไรอ่ะพี่อิมชอบใช้ของดี ของดีในหมายในที่นี่หมายความว่า คือไม่ดีไม่ใช้หรออ๋อพี่อิมรวยเหรออ๋อไม่ใช่นะ คือถ้าฉันอยู่ในฐานะปานกลางหรือว่าอะไรพี่อิมก็จะซื้อของดีพี่อิมคิดว่าซื้อทีเดียวมันจบ พี่อิมเขาชอบทำอะไรที่แบบว่าทีเดียวจบอ่ะหมายความว่าฉันซื้อวัสดุดีเนี่ยถ้านอนไม่ดีน้องน้องคิดตามพี่นะหนึ่งปวดหลังปวดหลังคุณไปทำงานไม่ได้ พี่อิมจะคำนึงเรื่องเมนหลักเลยคือไปทำมาหากินไม่ได้สอง ต้องไปหาหมอรักษาตัวเองสามคือมันหมดนู่นนี่นั่นซึ่งมันเป็นต้นเหตุของการ สุขภาพดีอ่ะน้องคิดตามจริงไหมถ้าหนูใช้ที่นอนอันละหลังหกเจ็ดหมื่นเนี่ยเฉพาะที่นอนนะยังไม่รวมผ้าปูไม่มีอะไรเลยเนี่ย ฟูกอันเนี้ย น้องคิดว่าโอเคบางคนมองว่าเวอร์แพงไปแต่อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่นอนแล้วใช้ดีมากตอนแรกเขาโฆษณาพี่บอกบ้าหรือเปล่าว่าที่นอนอะไรอันละหกเจ็ดหมื่นพอดีมีมีคนหนึ่งก็ซื้อมาเขาบอกดีโคตรเชื่อเหอะจ่ายครั้งเดียวจบ พี่ดอกจบเนี่ยนะจบเอาเลย ก็คือเป็นต้นเหตุทำให้เราซื้อของทุกอย่างเนี่ยเน้นเรื่องคุณภาพ